ตามติดชีวิตพอครับพาพอดมาเยี่ยมคุณย่าเอ้ยมาด้วยน้องลุงนะฮะ น้องพันธุ์ คุณย่านี่ พี่อาร์ม
มา
ชิวชิวอ้าวชิวชิว
พอสมาทางนี้ลูกพอสพอสพอส
<laughs> แล้วบาวนี่ผสมนี่ รอยะ
มานี่มา
ยะติมมานะฮะ
มามามานี่นี่
อ้าวเพอร์เฟกไปไหน
มานี่มานี่
เพอร์เฟกไปไหนคุณแม่ เพอร์เฟกโอ้โหปิดเลยไหม
พอสพอสพอส
โอ้ล็อกด้วย
พอสมา
อ่าไม่ ไม่เปิดเผยหน้านะฮะ โอ้โหอยู่ด้วยกันเห่าแล้วตอนนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา
ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะฮะ อาพอด เล่นเล่นกับชิวๆดิลูก โอ้โหมี มีขู่ครับมีขู่
นี่นี่นี่มาอยู่กับย่านี่เนี่ย
ก็
พอสมาอยู่กับย่านี่มา
มาหาย่าหรือมาเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้เปลี่ยนที่เล่นใหม่
นี่เนี่ยมาหาย่า
อ่าพันอิ่มแล้วฮะ โอ้โห พี่พันโตขึ้น โอ้ดูนะ <laughs> เอาแล้วเริ่มแล้ว เอาเขานะแต่อยู่ข้างใน
เอ๊ะ
เกิดกลายเป็นศึกเล็กๆนะฮะ ระหว่างบาวนี่กับชิว
ร้อนนี่ไม่ควรไม่ควรลูก
อ่ะฟอส เอาละเล่นต่ออีกฮะ อ้าวเฟกเฟกไม่ออกมาอาย
ไอ้เฟกอ่ะ
อาย เฟกอาย ก็วันนี้หยุดสามวันนะฮะวันรัฐธรรมนูญนะครับก็ พาเด็กๆมาหาคุณย่ากัน นะอ้าวเริ่มเล่นอีกแล้ว พามาหาหรือพามาเล่นก็ไม่รู้อ่ะพอ bye bye หน่อยจบคลิปเพียงเท่านี้ เราจบคลิปละ
ไปทำหา ทำหาแล้ว
พอทำหักใช่ไหม พอไม่ใช่เหรอ โอ้เอาอีกแล้วไปเห็นทรายแล้วครับเห็นทรายแล้ว เห็นทรายแล้วฮะ ไม่ตากแดดนะ
ทำอะไรล่ะ perfect นะ
ไปเล่นไปเล่นทรายตากแดดตรงนั้น ที่เล่นประจำของ พี่พอสนะฮะ นี่มาเล่นตรงนี้ลูก อย่าเป่าเตรียมทรายให้แล้วนี่ ทรายทรายทรายอยู่นี่
เอามา
เล่นดินเนี่ย <laughs> มันเล่นดินตรงเนี้ย มานี่ไม่เล่นไม่เล่นมา
นั่น
อ่ะ
และที่
แม่ยังไม่ให้เล่นแม่ยังไม่ให้เล่นป่ะ
มาเล่นนี่ก่อนมา
ก็โอเคครับจบคลิปเพียงนี้จับพอสไปเล่นข้างบนก่อนนะฮะ ครับสวัสดีครับ